เทน้ำออกก่อน หลายคักบัดนี้ เอา มาครับผม พามาแกงหน่อไม้กันครับผม เมนูประจำช่องครับผม นี่ได้หน่อไม้มาแต่บ้าน แล้วก็แกงใส่เห็ดเข็มทอง มีผัก อันนี้ครับ ผักอีตู่ ผักหอม ผักหอมก็หั่นไว้แล้ว ผักขา ตะไคร้ หอมแขก ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยครับผม ตั้งหม้อ หม้อน้อยครับ <laughs> หม้อน้อยมินิมินิ ใส่น้ำยานางลงไปครับผม น้ำยานางลงไป ใส่ตะไคร้ลงไปครับผม ตะไคร้ทุบ ใส่พริกครับ พริกตำ พอเริ่มเดือดแล้วก็มาปรุงกันเลยครับผม ใส่ปลาแดกลงไปจักหน่อยก่อน ปลาแดก ตามด้วยพระเอกเฮาเลยครับ หน่อไม้ หน่อไม้ ใส่หน่อไม้ลงไป แซ่บๆ ครับผม ล้นหม้อบัดนี้ เอาลงไป เอาคักๆ โลด เห็ดหอม เห็ดหอมลงไปครับ โอ้ บ่แม่นเห็ดหอม เห็ดเข็มทอง โอ้ เต็มหม้ออาญาครับผม อย่าใส่เห็ดพร้อม เห็ดเข็ม แม่นบ่ เอิ้นเห็ดเข็มทองแม่นบ่ <laughs> น้ำปลาหยอดจักหน่อย มันเค็ม นี่ครับ ของแซ่บ ชูรส รอเดือด มาครับ เดือดแล้ว เดือดแล้ว ใส่ผักขาลงไปครับ เต็มหม้อ เต็มหม้อ หอมลงไป ต้นหอม ผักบัว โอ้ หอมครับบัดนี้ ใส่ผักลงไปล่ะ สุดๆ ไปเลย แกงหน่อไม้ เต็มหม้อ เต็มหม้อ ใส่ผักอีตู่นำครับนี่ อีตู่ ไทยเอิ้นอิหยังก็ แมงลัก ใบแมงลัก ใส่ลงไป ใส่ลงไป ได้กินง่ายบ่ล่ะเฮ้ย คนแล้วก็คน คน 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 โอ้ ตาแซ่บบ่พี่น้อง หอมเป็นตาหน่ายเลย สุดยอด สุดยอด ไป แซ่บๆ นำกันครับผม มาครับผม มานี่ โอ้ เทน้ำออกก่อน หลายคักบัดนี้ เอา หลายตวดๆ สุดยอดเลยบัดนี้ แกงหน่อไม้ครับ ใส่เห็ดเข็มทองพร้อม โอ้ ใส่ผักขาหอม อายตูดจวด สุดยอดเลยครับผม ไป ไปกินกันครับผม